สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะ Thai Herb at Home มาแล้วค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆ มาดูบรรยากาศการแก้บนเจ้าพ่อเสื้อบ้าน และผู้ดูแลศาลแห่งนี้กันค่ะ ก่อนการเข้าชมฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเราด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็ไปชมบรรยากาศของการแก้บนกันได้เลยค่ะ มารู้จักเจ้าเสื้อบ้านกันนะคะ เจ้าเสื้อบ้านเป็นดวงวิญญาณที่ทำหน้าที่ปกปักรักษาสมาชิกในหมู่บ้าน หอเสื้อบ้านหรือคำว่าเสื้อบ้าน ท่านผู้รู้บางท่านอธิบายว่าเสื้อมาจากคำว่าเชื้อแปลว่าบรรพบุรุษค่ะ หมายถึงดวงวิญญาณของบรรพบุรุษที่มีความดีหรือความมีบุญคุณกับชาวบ้านนะคะ อาจจะเป็นผู้นำในการตั้งหมู่บ้าน หรือคนที่มีความดีเป็นที่เคารพนับถือของคนในหมู่บ้านค่ะ หรือจะเป็นดวงวิญญาณดวงใดดวงหนึ่งที่สถิตอยู่ในบริเวณนั้นก่อนจะสร้างหมู่บ้านนะคะ หรือบางทีก็อาจจะเรียกว่าอารักษ์ค่ะ ความสำคัญของเสื้อบ้านนะคะ มีหน้าที่และบทบาทสำคัญก็คือ เป็นผู้ปกปักรักษาคุ้มครองสมาชิกในหมู่บ้านของแต่ละหมู่บ้านค่ะ ก็จะมีหอเสื้อบ้านนะคะ ซึ่งชาวล้านนาก็เชื่อว่ามีเทวดาอารักษ์รักษาชาวบ้านในหมู่บ้านให้อยู่เย็นเป็นสุข ให้คนในหมู่บ้านนะคะ มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เกื้อกูลซึ่งกันและกันค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นหน้าที่ที่จะต้องช่วยกันดูแลตั้งแต่เกิดจนตายแล้วก็มีความผูกพันกันนะคะ และนี่ก็เป็นการทำพิธีกรรมการแก้บนของกลุ่มชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านนะคะ ที่จะนำเอาสิ่งของต่างๆ ทั้งคาวและหวานดอกไม้ธูปเทียนมารวมกันนะคะ แล้วก็จัดทำเป็นเครื่องสักการะค่ะ วันนี้ก็จะทำการแก้บนด้วยหัวหมูสองหัว อาหารคาวหวานต่างๆ ทางกลุ่มก็จะมาเตรียมจัดทำกันในบริเวณใกล้ๆกับศาลเจ้าพ่อเสื้อบ้านกันค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่กลุ่มของชาวบ้านได้ช่วยกันจัดทำเมนูอาหาร เพื่อจะนำไปแก้บนกับเจ้าพ่อเสื้อบ้านและผู้ที่ดูแลสถานที่แห่งนี้ค่ะ การที่ทุกคนมาร่วมกันทำการแก้บนนี้ก็ด้วยความเคารพศรัทธาต่อเจ้าพ่อเสื้อบ้าน ว่าจะก่อให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข ปรารถนาสิ่งใดที่ดีงามก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วก็นำมาถวายแด่เจ้าพ่อเสื้อบ้านค่ะ เมนูลาบ ยำหมู หัวหมูต้ม ผลไม้ประกอบไปด้วย กล้วยทั้งสุกและดิบ มะพร้าว ส้ม สับปะรด แก้วมังกร ของคาวและของหวานก็พร้อมแล้วค่ะเพื่อนๆ ในส่วนของศาลผู้ดูแลศาลเจ้าพ่อเสื้อบ้านก็ต้องถวายให้เหมือนๆกันเลยนะคะ ต่อจากนี้ไปก็เป็นช่วงเวลาที่จะต้องมากล่าวคำแก้บนกับเจ้าเสื้อบ้านที่ช่วยให้สิ่งที่บนนั้นสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะ และในช่วงนั้นก็จะมีลมพัดมาหนึ่งช่วงประมาณ สิบห้า วินาทีค่ะเพื่อนๆ เหมือนกับว่าท่านได้รับรู้ถึงการมาแก้บนในครั้งนี้ รู้สึกแปลกประหลาดใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้มากเลยค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะเพื่อนๆ เข้ามาชมแล้วนะคะ ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะคะ ท้ายคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาเยี่ยมชมกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ